ปั่นจักรยานไปเที่ยวงานสงกรานต์ที่วัดไทยกันจ้า
ดิ
ฉันคิดว่าตัวเองมีปัญหาทางด้านความคิดเนื่องจากงานที่เรากำลังจะไปเนี่ยจัดขึ้นในวันเสาร์ป้ามังคุดทำงาน
คิด ปั๊บ เรา
จึงเหลือตัวเลือกเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นหอบลูกนั่งรถเมล์ไปหรือว่าปั่นจักรยานไป
จะ
ถ้านั่งรถเมล์ไปจะต้องเปลี่ยนรถเมล์สองต่อรถเมล์แล้วก็ต้องเดินอีกประมาณห้าร้อยเมตร
ไป ลง
สารเคมีในสมองมีปัญหาทำให้ดิฉันตัดสินใจว่าเราจะปั่นจักรยานไป
เมตร ทำไมเราไม่เลือกที่จะนั่งรถเมล์ไปสบายๆล่ะ
คือถ้าปั่นไปเนี่ยมันจะไปจะกลับตอนไหนก็ได้ไง
แต่กว่าจะไปถึงนี่โอ้ยเกือบตาย
จุดหมายปลายทางในวันนี้ของเราคือวัดไทยระยะทางทั้งสิ้น
รวม
ห้าจุดเก้า กิโลเมตรว่า
เรียก
หก กิโลไปเลยแล้วกันเนาะคนกันเองคันไปกว่านั้นคือไม่รู้ทางไม่เป็นไรเปิด
สำ แต่
จี พี เอส ได้จี
จี
พี เอส ที่นี่ดีมากไม่รู้ที่ไทยเป็นเหมือนกันไหมถ้าใครรู้ช่วยแชร์หน่อยเลือกหาจุดหมายปลายทางที่เราจะไปเสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกว่าจะเดินทางด้วยวิธีอะไรรถยนต์รถเมล์รถจักรยานเดินหรือว่าเช่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าถนนหนทางที่นี่จะแบ่งชัดเจนเป็นทางรถยนต์ทางจักรยานมันคนใจบุญสุนทานไกลแค่ไหนลำบากยังไงก็จะไปตื่นสายนะจะไปวัดแต่ดันตื่นกับแปดโมงท่านฉันแล้วไม่รอแล้วเช้ามาก็อีลุงตุงนางเหมือนเดิม
พอเรา รถ เพราะ เรา แต่ พระ ตื่น ข้ามไปเลยแล้วกันช็อตนี้
บ่อยากพาก
ตัด
ภาพมาที่บรรยากาศการเดินทางของเราเลยแล้วกันที่เห็นในภาพตอนนี้คือครึ่งทางแล้วจากที่ขึ้นเนินลงเนินจูงบ้างปั่นบ้างมาเป็นระยะเวลาห้ากิโลเมตรเนินนี้เนินใหญ่เนินสุดท้ายแล้วข้ามสะพานทางด่วนว่าหลังจากนี้จะได้ปั่นยาวหอยสังก็แปลงร่างเป็นปลาทูคอหักไปแล้วสะพานมาได้ปั่นมาประมาณสองร้อยเมตรเอ้าต้องลงจูงอีกแล้วค่ะไม่ใช่แค่ขาสั่นนะรอบนี้ขาชาแบบไม่มีความรู้สึกแล้วเอาอะไรมาเจาะรูตามร่างกายตัวเองมากคือแค่หายใจทางปากและจมูกมันไม่พอจนไม่รู้จะหอบยังไงแล้วก็ขยึกขยือรีบมากกลัวไปไม่ทันงานเขาปั่นมาถึงจุดนี้ก็จะได้ยินเสียงพระสวดดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเต็นท์สีขาวๆถึงแล้วมาถึงวัดแล้วก็ดีใจมากจะได้อาบน้ำเหงื่อแตกท่วมตัวจะอาบน้ำให้สดชื่นใช่ไหมใช่อาบน้ำศพแล้วก็สวดอภิธรรมวางดอกไม้จันทน์ถวายพระเพลิงไปเลยถึงจุดหมายถามว่าขาสั่นไหมไม่รู้เลยเพราะว่ายืนไม่ไหวนั่งคุกเข่าลงกับพื้นไปเลยไม่ได้เข้าไปในงานนะเพราะว่าพระสวดอยู่เหนื่อยแล้วก็หาที่จอดจักรยานล็อกอย่างดีภาพนี้คงไม่มีใครเอาสิ่งที่อยากได้ตอนนี้ไม่ใช่น้ำเย็นๆสักแก้วข้าวกินข้าวเลยค่ะน้ำไม่กินแล้วหิวมากออกจากบ้านกระดกกาแฟดำมาแก้วหนึ่งแล้วก็ปั่นมาเลยไม่ร้องรำทำเพลงเลยข้าวเหนียวหมูปิ้งและลูกชิ้นต่างๆหมายถึงเด็กหญิงข้าวเหนียวนะไม่ใช่แม่เหมือนเมื่อกี้เป็นคนปั่นซะเอง
ที่ หลัง เหลือ คิด ลูกน้อย ข้าม ไม่ อยาก หอบ พอ นั่นเห็น พอ เหงื่อ ไม่ เสร็จ พอ ยัง หาย แต่สภาพ สิ่ง ขอ ก่อน ไม่ จัด ไม่ กิน เด็ก
ชายออสการ์ก็ไม่น้อยหน้าข้าวเหนียวไม่ได้หยุมหายหยุมหายแล้วจ้ะส้มตำปูปลาร้าขวัญใจคนใช้แรงถีบกินส้มตำเป็นอาหารเช้าไปเลยจ้ะวันนี้อากาศดีมากเวอร์ออ่างสามล้านตัวระหว่างที่เรานั่งปูเสื่อรับประทานอาหารก็มีการแสดงรำไทยให้ชมด้วยเลี้ยงเด็กของเราในวันนี้ขอเติมพลังด้วยวิตามินปลาร้าแบบตอนหลายคนอาจสงสัยว่างานวันสงกรานต์อะไรทำไมเพิ่งมาจัดตอนนี้ง่ายๆเลยเดือนเมษามันหนาวนี้อากาศอุ่นขึ้นมากเหมาะแก่การจัดงานเป็นอย่างยิ่งที่มาร่วมงานก็ปูเสื่อนั่งกินกันตรงสนามหญ้าอารมณ์แบบมาปิกนิกยังไงอย่างนั้นอาหารไม่ต้องเอามาเองเพราะว่าทางวัดมีโรงทานจัดเตรียมไว้ให้อาหารเยอะมากข้าวเสร็จแล้วก็ตามด้วยของหวานน้ำตาเรียกพี่ที่กินข้าวเสร็จแล้วก็เชิญเข้ามาตักบาตรข้าวสารอาหารไม่เปียกอาหารแห้งจะบาปไหมเนี่ย
เห็น มา วัน แล้ว พี่ วงเล็บ หลาย ง่าย ตอน แขก ได้ แต่ กิน ไข่ อาหาร โซนนี้เป็นโซนตลาดนัดอาหารไทย
อาหารคาวไม่เน้นเฟ้นหาโรคเบาหวานกินทุกอย่างเราจะซื้อทุกอย่างไม่ได้กลัวอ้วนใช่ไหมไม่มีเงินซื้อมาแค่สาม
อยาก แต่ พอ ไม่ ก็เลย
สี่ ห้า หกอย่างจากนั้นก็มาขอถ่ายรูปร่วมกับนางสงกรานต์สาวของดิฉันเองสวยไหมเด็กนั่งกินเค้กอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยวิ่งจะไม่ได้กิน
หลัง เพื่อน เด็ก ถ้า ไงต้องนั่งดีๆ
เด็กชายออสการ์ก็กำลังวุ่นกับการเช็คสภาพจักรยานให้แม่
เช็คดูว่าขากลับจะกล้าหลับไหม
พุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งแต่อยู่สวีเดนมาสี่ปีวันนี้เป็นวันแรกที่ดิฉันได้เห็นคนไทยมารวมตัวกันเยอะมากขนาดถามเด็กหญิงเอลิซาว่าอยากใส่ชุดไทยป้าเตือนไปยืมวัดมาให้เพราะว่าที่สั่งจากไทยยังมาไม่ถึงตอบแล้วก็จูงมือแม่ไปเปลี่ยนชุดอย่างขาดไม่ได้เลยคือแว่นกันแดดคู่ใจชุดเสร็จแม่ก็ถามอีกว่าอยากขึ้นเวทีไหมเหมือนเดิมไม่ได้คำตอบเพราะว่ายังพูดไม่ได้วิ่งขึ้นเวทีอย่างไวเด็กหญิงเอลิซาได้ไหมใครทายถูกบ้างจะให้ทำอะไรยังไม่รู้นะขอให้ได้ขึ้นเวทีไปก่อน
ตั้ง นี้ ไหม ไม่ ที่ไว แต่ง เหมือน จำ เขา นี่เป็นไงล่ะมีด้อมไปให้กำลังใจด้วย
แต่ด้อมคือมีทั้งหมดหนึ่งคนถ้วน
คนอื่นอาจจะพกความมั่นใจมาเต็มร้อย
เด็กหญิงเอลิซาพกหมวกและแว่นกันแดดมาเต็มร้านสีฟ้าหมวกเขียวแว่นชมพูมงไม่ลงจะงงมากนี่เป็นไงล่ะโชว์สเต็ปเบาๆที่ไทยมีอิงฟ้ามหานครที่สวีเดนก็มีผีฟ้ามหาสารคาม
ชุด นี่ ถ้า ที่ เอ้ยผีอะไรจะน่ารักขนาดนี้
ชุดที่ส่งเข้าประกวดวันนี้มาในลุคคุณหญิงสง่า
แต่ไม่สงบเสงี่ยม
เพื่อนข้างๆบอกเธอยืนเฉยๆได้ไหมฉันคันชุดเธอมากเลยการจัดให้เด็กๆยืนเรียงแถวหน้ากระดานเป็นไปด้วยความชุลมุนวุ่นวายแต่พิธีกรทั้งสองท่านเก่งมากที่เอาเด็กๆอยู่เด็กหญิงเอลิซาโดนตัดคะแนนแล้วหนึ่งเพราะว่าหันตูดให้กรรมการ
หันหน้ามาทางนี้
จังหวะนี้แม่ก็ตะโกนเรียกไม่หยุด
อ่ะเด็กๆทุกคนสวัสดีอีกรอบได้ไหมคะอ้าวหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
กันมาเรื่อยๆเลยนะคะ
โอ้ย alla barn och tack så mycket för alla stöd som barn får ท่านทูตนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านทูตค่ะ ท่านทูตอรุณรุ่งโพธิ์ทองฮัมฟรีย์นะคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อคนนี้ชื่อลีน้องลีลี tack så mycket nu kan du gå ner från scenen ลีอ่าลีออน ลีออนอ้าวลีออน อ้าวมา ค่ะ nu kan du gå ner från scenen ขอบคุณค่ะขอบคุณครับด้วยก่อนลูกอเล็กซ์เสถา อ้าวไป กลับไปหาแม่ลูกไป อ้าวชื่ออะไรคะคนนี้
ลิซ่าเอลิซ่าเอลิซ่า
ชื่ออะไร เอลิซาเอลิซาขอบคุณค่ะด้วยลูก ขอบคุณค่ะเก่งมากอ้าวไป
แล้วก็คนสุดท้ายของเรานะคะเหมือน
อลิซากลับไปหาแม่ลูก คนสุดท้ายค่ะน้องอะไรคะ
เมื่อกี้เป็นการรับรางวัลจากท่านเอกอัครราชทูตเด็กหญิงเอลิซาได้รับรางวัลใหญ่รางวัลพยายามแต่งกายยอดเยี่ยมจังหวะโบบะก็คือพิธีกรถามชื่อเด็กทุกคนเขาก็ตอบกันได้หมด
เด็ก ล่าง จัง
เด็กหญิงเอลิซาไม่ตอบจะเอาซองอย่างเดียวนี้เด็กชายออสการ์งงมากพี่สาวกับแม่หายไปไหนกันมาเนี่ยความจริงก็คือไม่ได้รับรางวัลพิเศษอะไรนะคะ
ตอน ความ
เด็กทุกคนที่ขึ้นเวทีก็จะได้รับซองขาวจากท่านทูตเหมือนกันหมด
มาต่อกันที่ซุ้มสอยดาว
รางวัลเล็กรางวัลใหญ่รางวัลไหนก็ไม่เอา
ขอรางวัลที่หนึ่งสองใบ
อ่ะลืมไปอันนี้มันสอยดาวเนาะอันนั้นต้องไปซื้อลอตเตอรี่ที่ลูกสาวอยากได้คือที่เป่าฟองสบู่และปืนฉีดน้ำแน่นอนคนดวงขี้หมาอย่างเราได้มาม่าผ้าพันคอและถุงเท้าหญิงเอลิซาก็เลยโวยวายหนักมากแม่พยายามที่สุดแล้วลูกมันได้แค่นี้จะทำยังไง
ของ แน่ เด็ก แม่ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมพิธีแห่พระวันสงกรานต์
ใครไหวไปก่อนเลยเด็กชายออสการ์ขอนอนก่อน
ง่วงมากเลยเวลานอนกลางวันมาแล้วไง
รถแห่พร้อมผู้ร่วมงานพร้อมออกเดินทางได้
นางรำมีแต่คนสวยๆนี่
นี่ไม่ใช่การตั้งการ์ดต่อยมวยนะคะคือการจีบมือรำ เห็นคนอื่นเขารำไงก็อยากรำด้วย บรรยากาศของขบวนแห่เต็มไปด้วยความสนุกสนานชื่นมื่นและนี่คือการเดินแห่พระรอบเมืองไม่ใช่ถ้าแห่รอบเมืองคงต้องเดินหลายวันเดินวนอยู่แถวแถววัดไม่ได้ไปไหนไกล
และ ไม่ใช่ไม่ใช่ เดิน
แต่ว่าก็เดินไกลอยู่เด็กหญิงเอลิซาคือเดินช้ามากนู่นเขาไปกันแล้ว
และ แค่นั้นยังไม่
ไม่พอแวะเก็บดอกไม้ใบหญ้าไปเรื่อยเงยหน้ามาอีกทีเพื่อนเขาหายไปหมดแล้วเอาวิ่งวิ่งวิ่ง
เงย เจอดอกไม้ไม่ได้ต้องแวะเก็บอีกแล้ว
อ่ะล้มโอ้ยจะไปถึงวัดไหมเนี่ย
ตั้งสติได้แล้วก็วิ่งต่อใช้คำว่าล้มลุกคลุกคลานได้เปลืองมาก
อ่ะปลอบใจที่ล้มเมื่อกี้ด้วยขนมเบื้องถึงปลอบใจแม่นะลูกไม่กินแล้วขบวนแห่ก็จะเดินวนกองพระทรายสามรอบเอลิซ่าไม่เดินแล้วรอบนี้เจ็บขาอนุญาตโมทนาสาธุอยู่ไกลๆตรงนี้เสร็จแล้วถึงเวลาลงไปเล่นทรายได้ไว้ตั้งแต่ตอนมาถึงแล้วอยากเล่นมากฉันขอยอมแพ้ให้กับดวงขี้หมาของตัวเองในวันนี้การไปขอซื้อที่เป่าฟองสบู่ที่ซุ้มสอยดาวมาให้ลูกที่ต้องใช้ดวงเนี่ยอย่าฝืนเลยไปซื้อเขาเถอะเด็กชายออสการ์ลืมตาตื่นมาด้วยความสงสัยนอนหลับไปสองรอบแล้วตื่นขึ้นมาก็ยังอยู่ที่เดิมอีกหรอ
หมาย เสร็จ แต่เด็กหญิง ขอ พัก จง ดิ ด้วย อะไร ไหน ไปได้แล้ว
อยากกลับบ้านช่วงเวลาสำคัญของงานในวันนี้มาถึงแล้วทุกท่านสาดน้ำได้นงสาดน้ำอะไรสาดเงินมานี
เชิญ สาด ร้อน่เงิน
ใครอยากจะยืดเส้นยืดสายรำวงก็เชิญได้ตามสะดวกคุณแฟนคลับทุกคนที่จำกันได้และเข้ามาทักทายพวกเราทั้งสามคนนะคะขึ้นรถหรูประจำตำแหน่งแล้วพร้อมเดินทางกลับบ้านได้กลับสักทีเพราะแค่คิดว่าจะต้องปั่นกลับบ้านก็หอบแล้วกลับระยะทางก็เหมือนเดิมหกกิโลจะปั่นเก่งขนาดนี้ประเทศไทยก็แค่ปากซอยเงินกลับไทยไม่ได้ไปสักทีพาลูกปั่นจักรยานกลับเมืองไทยดีไหมไม่ไม่ใช่ไม่ถึงเมืองไทยไม่พ้นเขตเมืองที่อยู่นี้หรอกระหว่างทางกลับบ้านเจอหนุ่มน้อยสองคนยืนโบกรถอยู่นานไม่มีใครจอดสักทีฉันก็เลยไปแซวเขาว่าขอโทษทีนะก็อยากช่วยแหละแต่ว่ารถฉันเต็ม
ขอบ ขึ้น ที่ไม่ ค่ะ ถ้า เก็บ ไม่ นะ แล้ว ที โอ๊ย
หัวเราะกันคิกคักชอบใจนี่ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายเพราะว่าลืมเอาขาตั้งกล้องไปปั่นเหนื่อยมากเชื่อไหมว่าขาไปเกือบถอดใจกลับบ้านกลางทางการตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงแต่เหตุการณ์ทั้งหมดในวันนี้ก็สอนให้รู้ว่าจงอย่ากลัวการตัดสินใจที่ผิดพลาดจงอย่าหาทำปั่นจักรยานไปหกกิโลอีกเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเฮดัว
วันนี้ และ เป็น แต่ จง แต่ แล้ว